สวัสดีค่ะ มื้อนี้ดวงนภาสถานีแซ่บดวงสิมาแกงหน่อไม้ค่ะ ส่วนผสมที่ดวงเตรียมไว้มื้อนี้ก็คือมีบักบวบจ้ะ มีบักบวบ มีเห็ดขอน มีผักขาหรือว่าชะอม ใบแมงลัก อีตู่ ลูกโดดค่ะ แล้วก็บักแข้ง อันนี้จะเป็นส่วนของเครื่องแกง มันมีข้าวเบือ ข้าวเบือดวงก็ตำไว้แล้วค่ะมื้อนี้ แล้วก็เป็นหอมแดงกับพริกแห้ง หมู่นี้ดวงตำไว้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่ขั้นตอนต่อไปคือเฮาสิมาแกง มื้อนี้ที่แกงดวงบ่ได้แกงหน่อไม้สดเด้ ดวงเป็นหน่อไม้ถุง หน่อไม้ถุงก็คือหน่อไม้ที่แม่ลาวเฮ็ดให้มาจากบ้าน ลาวถนอมไว้ให้แล้วค่ะ เดี๋ยวเฮามาแกงไปพร้อมๆ กัน แต่ว่าหน่อไม้ก่อนแกงน่ะค่ะ ดวงจะเอาไปต้ม จริงๆ เพิ่นก็ต้มจืดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าดวงเอามาต้มอีกก่อนจักคราวหนึ่งเพื่อให้กลิ่นถุงมันหมด ต้มแล้วก็ล้างน้ำออกให้กลิ่นถุงมันหมด แล้วเราค่อยเอาไปแกงค่ะ บ่ซั้นมันสิเป็นเหม็นสู เหม็นสูคือกับได้กลิ่นเปรี้ยว กลิ่นถุงน่ะค่ะ นี่เฮาเอามาต้มก่อนแล้วก็ล้างน้ำ มันสิบ่ได้ถืกกลิ่นหน่อไม้ค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮาสิเอามาแกง มื้อนี้สิเป็นการแกงหน่อไม้ถุงค่ะ เฮาก็เอาวัตถุดิบที่เฮามี เท่าที่มี เฮาเอามาแดบๆ เอา อันนี้ใส่น้ำยานางลงไปก่อนค่ะ ใส่น้ำยานางลงไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เครื่องแกงลงไปค่ะ คนจักนิดนึง บ่ให้ข้าวเบือติดก้นหม้อค่ะ คนนิดนึงเพื่อไม่ให้ข้าวเบือติดก้นนะจ๊ะ ฮ้อน ฮ้อนแล้วค่ะ หม้อต้องเริ่มฮ้อนแล้วเด้นี่จ้ะ ใส่หน่อไม้ลงไปจ้า ถ้าหม้อเดือดแล้วเราก็จะปรุงเครื่องใส่ผัก เดี๋ยวปิดฝาก่อนจักหน่อยค่ะ อ้าว หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้อง มันสิมีฮอยปูมขึ้น ปูมก็คือขึ้นฟอง เดี๋ยวเราตักออกก่อนเด้อจ้ะ ตักฮอยปูมมันออกก่อน เดือดแล้วค่ะ ข้าวเบี้ยก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราสิปรุงเครื่อง เดี๋ยวน้องจะใส่เกลือ ใส่เกลือนิดนึง เพราะว่าน้องเฮ็ดกับข้าวน้องบ่ค่อยใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ หัวใจสำคัญก็คือน้ำปลาร้า เดี๋ยวใส่ก่อน มันเข้มข้นอยู่แล้ว ต้องใส่ก่อน ใส่ก่อนสองบ่วง แล้วก็ถิ่มผักลงไปจ้ะ บักบวบ น้องจะลงเลยค่ะ บักบวบกับเห็ดนี่น้องจะเอาลงไปเลย ใส่มือเนี่ยแหละค่ะ บักบวบ เห็ด ลูกโดด บักแข้ง ลงไปเลยค่ะ ลงไปพร้อมๆ กันเลย เพราะว่ามันสุกพร้อมๆ กันอยู่แล้ว มื้อนี้ลูกโดดหลายๆ แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน ใส่ลูกโดด เจอกับลูกโดดเข้าไปอีก แฮ่งหลาย เผ็ดตื่มใหม่ตื่มเก่าเลยล่ะจ้ะ คน เดี๋ยวถ่าให้บักบวบ ถ่าให้เห็ดสุก แล้วก็ถิ่มผักลง เสร็จค่ะ ผู้ใดว่ายาก บ่ยากเลยจ้ะ แกงหน่อไม้ จ้ะ ปิดฝาก่อนค่ะ ถ่าให้หม้อเดือด ก็ดู อ้าว ตักฟองออกอีกก่อนค่ะ ฟองขึ้นอีกแล้ว ฟองปูน ได้ยินเสียงข้างห้องก็ครก เสียงครกเสียงสาก เพิ่นคือกัน <laughs> ฮอดยามเฮ็ดกินพอดีเลยค่ะ ผักสุกแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งค่ะ อยากสิบอกว่าว่างหั้นน้องลืมใส่ชูรส โอ้ย พลาดได้จั่งใด หัวใจสำคัญ เอาใส่ก่อน ใส่นะ สิว่าหลายก็หลาย สิว่าน้อยก็น้อย ไผบ่กินก็บ่ใส่เด้อจ้า ผงนัว ตามใจ มักไผมักมัน ผักสุกแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ บุ๊บ แล้วแล้วเด้นี่จ้า ผู้ใดว่ามันยาก มันบ่ยากเด้ แกงหน่อไม้มันบ่ยากจ้ะ แล้วแล้ว พูน ฟดบุ๊บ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  ตักเสิร์ฟตัวที่นี่ บ่ได้แกงยากเลย แกงหน่อไม้ อย่ามาว่าแกงหน่อไม้แกงยากเลย แกงหน่อไม้ง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ นี่ ฝีมือดวงนภาค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ เดี๋ยวถ้วยนี้ดวงสิตักไปส่งให้น้องข้างห้องเพิ่นกินค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกิน กินข้าว นี่จ้า